เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Clawed นะครับเกมประจนภัยในโลกไดโนเสาร์ครับที่ตัวเอกเราเนี่ยได้รับภารกิจให้มาตามหาชิปเซ็ตบางอย่างจากบริษัทบางบริษัทครับมันอยู่ในนี้ฮะมันอยู่ในสวนสนุกไดโนเสาร์นะครับซึ่งตอนนี้ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราขึ้นทางเดินเนาะมันจะเป็นทางเดินของตัว หอคอยครับสามหอที่มันอยู่ติดกันครับมาทางฝั่งนี้เนี่ยเราจะเจอกับฉลามด้านล่างเหมือนจะมีเหล่าบรรดาไดโนเสาร์อยู่ สามารถเอาอยู่ไหม สามารถยิงได้จากข้างบนไหมเหมือนจะไม่นะดูทรงแล้วนะครับ เราไปทางที่คิดว่าน่าจะไปได้มากก่อนดีกว่าไหม ด้านล่างเนี้ยตรงเนี้ยผมว่า ลองไปดูกันสักเล็กน้อยครับ ไม่รู้ว่าตัว demo จะสุดที่ตรงไหนนะครับย้ำก่อนว่าอันนี้คือตัว demo ยังไม่ใช่ตัวเต็ม ถ้าตัวเต็มมาแล้วก็ พี่โหดหน้าสะบัดของเรา จะต้องลุยแบบตั้งแต่ต้นยันจบ ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะเล่นหรือเปล่า แต่เอา demo นี้ให้รอดก่อน <laughs> ลงมาฝั่งด้านล่างตรงนี้แล้วครับ โอ้โหเปิดไฟสักนิดนึงมันมืดเกินไอ้หนู เป็นห้องน้ำเนาะ มีอะไรในห้องน้ำไหมไม่มี โล่งโจ้ง โล่งเลยครับ โอเคไม่เป็นไร มาทางโลเอ่อทางที่กว้างก่อนครับทางโล่งกว้างตรงนี้เป็นที่กำบังเอาไม่ใช่ เป็นจุดที่เอาไว้บอกกับ ผู้ที่เข้ามา อันนี้เปิดประตูได้ไหมอย่าบอกว่าเปิดไม่ได้ ครับต้องไปเอากุญแจครับและผมเดาได้เลยว่ากุญแจเราอยู่ในไอทางนั้นอย่างแน่นอนเลยอะ ไอโอ้โห อันนี้สามเขาแต่ว่าเป็นรูปปั้นเฉยๆครับไม่ใช่ตัวจริงตัวจริงยังไม่มา โอ้อะ เราสามารถเดินเชื่อมต่อกันได้ไหมได้ครับไม่จำเป็นโอ้ my god ไม่จำเป็นต้องข้ามหอครับขอแค่เดินมาตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ และอันนี้ห้องน้ำหรือเปล่าครับห้องน้ำแหละดูทรงถ้าอย่างนี้ใช่เฮ้ย ไม่รู้เหมือนเป็นอาคารอะไรก็ไม่รู้ว่างๆโล่งๆว่างๆนี่ Mighty Marine Motor เอออะไรใครตัวอะไรร้องอย่านะลูกอย่าร้องนะลูก เหมือนเราจะต้องเข้าไปในนี้ครับเขาวงกต แต่ก่อนเข้าไปเขาวงกตทางอื่นเรา อันนี้คือทางไหนครับเนี่ยมีอะไรแสงๆตรงนั้นด้วย ไปตรวจสอบดูกันโอ้ไข่ไดโนเสาร์ งั้นป้าป๋าก็ขอเก็บแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไข่ของตัวอะไรฮะเก็บมาหมดแหละผมไม่สน อาจจะเป็นแบบว่าไอเทมที่ต้องใช้งานในอนาคตก็ได้ฝั่งนู้นมีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้วมีแต่ป่าพอพอพอนี่มาทางนี้ดีกว่า มันมีไฟด้านในครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร เป็นร้านค้าเหรอ อันนี้แมปแผนที่ เราผ่านมาหมดแล้วเนี่ย เราเหลือแค่ขึ้นเรือตรงเนี้ย เราต้องไปเข้าเขาวงกตตรงนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้คือที่ที่เราอยู่นะครับ อันนี้ไดโนเสาร์ผ่านมาแล้ว อันนี้ผ่านมาแล้ว ผ่านมาหมดแล้ว เพิ่งมาให้แผนที่กันตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ทันไรหนู ป๋ารู้หมดแล้วว่าจะต้องไปทางไหน ผมว่าจะต้องเข้าไปในนี้ครับ เขาวงกตไปเปิดประตู เปิดไฟ เปิดอะไรสักอย่างในนั้นฮะ นั่นไงผมว่าแล้วเชียว มาเลย เฮ้ย โอ้โห อุ้ย lobster ไม่ใช่ lobster อย่าเพิ่งไปกินเด้อ ห้ามเลยเด้อ โอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลัง เอาแล้วไง ชีวิต ชีวิตผมแย่แล้วครับ มันอยู่ไหน ผมลืมดูจากด้านบน ขอไปดูจากด้านบนก่อนได้ไหม ถ้าเกิดไปทางซ้าย ซ้ายสุดอันนั้นตันครับ ถ้าไปทางขวา ขวาสุดได้อยู่ แล้วประตู ประตูมันจะ ประตูจะไปทางไหนครับเนี่ย ขวาสุด แล้วก็ตรงไปสุด แล้วก็วนมา ไม่ แล้วผมยิงจากที่ไกลๆได้ไหม ผมเห็นตัวนั้นอยู่อะ ไม่ได้ มันจะต้องเปิดไฟอะข้างในเขาวงกตเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในมันมีอะไร แล้วก็ประตูทางออก อ๋อ ผมเห็นเครื่องตรงนั้น เห็นเห็นแดงๆตรงนั้นไหมครับ เราจะเข้าไปเสร็จแล้วก็วนขวา ขวามีทางไป ขึ้นตรงบนสุด เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอาไม่เป็นไร เข้าไปดูก่อนแล้วกัน แต่ที่รู้ๆ น่าจะวนขวา แต่ซ้ายก็มีไฟ ไฟค่อนข้างเยอะ อ่ะลองดูครับ ซ้ายก่อน ผมรู้ว่าซ้ายมันตัน แต่ก็ขอซ้ายก่อนเลย เพราะซ้ายมันเหมือนมีไฟไปเรื่อยๆ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ โอ้ ตายหรือยัง หมดแม็ก พระเจ้าช่วย กล้วยปิ้ง ตัวใหญ่ต้องเอาหมดแม็กครับ เอาตัวเล็กมาสองตัว โอ้โห ไป จัดไปไอ้น้อง ขอเลือดได้ไหมอ๋อ ใส่เลือดสักหนึ่ง รู้สึกฟินเนเล่ ทางซ้ายก็ไปได้เหรอ ตอนแรกคิดว่าทางซ้ายไปไม่ได้ ไปได้นะครับ วนมั่วแล้วทีนี้ เขาวงกตครับ สร้างไหมใครเล่น นี่นี่นี่ไฟตรงนี้ อ่าผมจำได้ นี่ไง มันต้องเข้าไปในนั้นครับ งง สรุปมาก็มาทางขวาได้เหมือนกัน ก็วกมาตรงนี้ หลงอยู่เขาวงกตจ้า อันนี้ไง คลำทางมาจนเจอ คือกระสุน โอ้โห กระสุนไรเฟิล ครับ ขอบคุณครับ กุญแจครับ อ่า โอเค กระสุนเก้ามม เก็บหมดครับ ขอบคุณมาก ได้กุญแจแล้วครับ เป็นกุญแจประตู ที่จะเปิดพาเราไปสู่ทางออกนะฮะ วิ่งยาวๆครับ ไม่น่าจะเจอตัวอะไรแล้ว ผ่านเขาวงกตได้แบบฉลุย อัดไปหนึ่งแม็ก หมด เกลี้ยง ตอนเช้าแล้วด้วย ไดโนเสาร์ไม่น่ามี อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ อ่ะเปิดกุญแจ เปิดเลยลูกพ่อ อ่า มาแล้วครับ นั่งเรือกันดีกว่าครับตรงนี้ แต่ว่าผมมีความรู้สึกเสียวซ่าน เสียวใจ เสียวพุง เสียวไส้เหลือเกิน ตอนนั่งเรือ ต้องเจออะไรแน่ๆ เอาล่ะ หึ อ้าว กดไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องขึ้นเรือเหรอครับ อ่ะ ขึ้นเรือ อ๋อ สับสวิตช์ หึ เอาไปแล้วครับ โอ้โห มีล่องแก่ง ระหว่างล่องแก่งดูด้วย เผื่อเจอ เผื่อเจอตัวอะไรมาขัดขา อันนั้นคือทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรกครับ อี พี หนึ่ง ลองย้อนกลับไปดูได้ วนมาทางนี้ฮะ อ่า วนมาอยู่ตรงนี้ ถึงจุดหมายปลายทาง ขอบคุณครับ thank you ครับ ไม่ต้องกดเรียกเนาะ ไม่ต้องกดเรียก แล้วไปทางไหนต่อ ฮัลโหล คุณพี่ มีอะไร ทำไมมันเป็นทางกั้นดักหมดเลย อ่ะ ผมไปตามทางกันแล้วกันนะฮะ น่าจะวนมาทางด้านหน้าใช่ไหม นี่วนมาทางด้านหน้าตรงนี้ครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ผมเซฟ เอ้า โอ้โอ สรุปก็คือวนมาด้านหน้าตอนแรกตอนเริ่มเกมเลย หรือว่าที่ใหม่ แต่ว่าถ้าตอนเริ่มต้นเกมมันจะมีเรืออยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่าไม่ใช่ อันนี้ที่ใหม่ครับผม ใช่ใช่ อันนี้ที่ใหม่ อีกที่หนึ่งครับ คนละที่กัน เซฟไว้หน่อยดีกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นทางด้านหน้าต้นเกมซะอีก มาแล้วมาแล้ว มีของในห้องน้ำไหม ส่วนใหญ่ชอบซ่อนของในห้องน้ำเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เปิดประตูฝั่งนี้ ต้องการกุญแจเหรอครับ แล้วเอากุญแจจากไหนแล้วครับเนี่ย ใครซ่อนไปไว้ไหน ให้ตายสิ กุญแจลูกพ่อ อ๋อ เปิดประตูตรงนี้ได้ อ่าฮะ อ่านกันสักหน่อยครับ ถึงคอลัมน์นะครับผม เอ่อ ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยก็กำลังจะขึ้นเรือเฟอร์รี่กันแล้วนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณเนี่ยอพยพแล้วหรือยัง หรือว่ายังจะสำรวจอยู่ในอุโมงค์เก่านั่นอยู่ มันจะเป็นส่วนของอุโมงค์ของเฮอร์เฮอร์บิโวฮาเวนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคือโซนไหนนะครับ แต่ยังไงเนี่ยก็โทรหาฉันด้วยนะ รู้สึกว่าฉันจะไม่ค่อยเจอสัญญาณเลยอะคือไม่ค่อยมีสัญญาณให้โทรนะฮะ ยังไงก็ตามแต่ฉันเป็นห่วงแดเนียลแล้วก็เองเจเลอร์มากเลยอะฉันไม่ได้รับข่าวคราวจากพวกเขาเลยนะ ตั้งแต่ออกไปซ่อมรูโหว่ตรงกรงแรปเตอร์อ้าวเอาเข้าไปครับ ซ่อมรูโหว่กรงแรปเตอร์ไม่น่าจะได้ข่าวคราวแล้ว ไม่น่าจะมีข่าวด้วยซ้ำ น่าจะกลายเป็นอาหารแรปเตอร์ไปแล้วครับ ฉันรู้แหละว่าพี่ชายเธอค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาเช็คอินหรือว่าเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ถ้ายังไงเนี่ยก็รีบโทรหาฉันด้วยนะโอเค จากสกายก็มีการไปซ่อมกรงแรปเตอร์จ้ะ ไม่น่ารอดครับ และนี่ก็คือบัตรครับเป็น Security สีเขียวนะฮะ ขอบคุณครับผม พร้อมกับกุญแจนะฮะท่าเรือ A Station Key ก็ที่เราเข้าไม่ได้ตะกี้นี้เราก็จะเข้ากันไป กดเก็บ First Aid Kit ต้องเก็บใหม่ทุกครั้ง เวลาเข้าเกมมาทีไร ขอบคุณมากครับ เช้าแล้วครับ นี่ไง Pier A ผมคิดว่าน่าจะให้เราเนี่ย เอ่อ เดินทางกลับใช่ไหม แต่แป๊บหนึ่งผมขอดูขอดูของก่อน ของกดอะไรกด I ตัวนี้มันจะเป็นในเรื่องของ Unlock Green Level Security เข้าประตูรักษาความปลอดภัยสีเขียว ผมจำไม่ได้แล้วว่าประตูรักษาความปลอดภัยสีเขียวมันประตูไหน แต่ที่แน่ๆเราต้องกลับไปใจกลางลานสวนสนุกไดโนเสาร์ที่เดิมใช่ไหม ได้เลยครับ งั้นก็ไปกันเลย
Please stand back. Doors closing.
พาเราขึ้นรถไฟ พาเราขึ้นเรือ มีบรรยากาศหลากหลายที่พยายามทำให้เรานึกถึง ผมต้องจ่อปืน จ่อปืนมันจะดูสวยที่สุดนะครับ เราผ่านจากกรงใหญ่ตรงนั้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ หรือว่ามันพยายามผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่าน้ำท่าเรือเดิมหรือเปล่า มันเหมือนคล้ายท่าเรือท่าเรือท่าเรือเดิมมาก แต่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่เชิงครับ ถ้าเป็นท่าเรือเดิมนี้ก็แปลกว่าทำไมเรือเราหาย แต่ว่าไม่น่าใช่แล้ว เพราะตรงนี้มีน้ำตก จำได้ว่าตอนแรกที่ โอ้คอยาวแม่พยายามสร้างบรรยากาศ อุ้ยสวยมาก ตรงนี้สวยมากเลย โอ้ my god เฮ้ย เหล่าบรรดาคอยาว โอ้ ธรรมชาติมากๆ มาโซนใหม่แล้วฮะ นี่เดโมใช่ไหมเนี่ย ดูโอ้เพลง มี ทำไมมี ทำไมมีแหล่งน้ำแบบนั้นน่ะ จระเข้เหรอไม่เอานะ <laughs> ทำไมข้างล่างเป็นแหล่งน้ำอุตสาหกรรมขนาดนั้นน่ะนี่ demo จริงวะเนี่ย ไม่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  demo แล้วมั้งอันนี้น่าจะเป็นตัวเต็มแล้วแหละ บรรยากาศสวยมากมุมขวาไม่มีอะไร มุมซ้ายมีคอยาว แม่ ตบฉากสวยๆให้เราได้ดูโอ้ดู แม่เจ้า อันนี้โซนใหม่ครับ โอเค โซนใหม่แล้ว ชัดเจน โอ้โหกระตุกด้วย โอ้โห ว้าว ไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญโชคอะไรอีกครับกับสวนสนุกแห่งนี้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะเกาะนี้เนี่ย ข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ยล่องแก่งเหรอ มีก้อนหินด้วยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย ดูไม่ออกดูแบบมึนตามาก อ่ะเหมือนจะมาจอดตรงนี้ครับ สุดทางหรือยังด้านหน้า โอ้ตายแล้วโอเคสุดทางแล้ว เรียบร้อยครับ ลงกันมาดีกว่า ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ขอบคุณผู้เล่นที่เข้ามาเล่น Clawed Demo นะครับเรามีความหวังว่าคุณเนี่ยจะสนุกกับเกมเกมนี้นะฮะแล้วก็รอติดตามตัวเกมเต็มได้เลยนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Clawed ครับก็โอเคนะเป็นตัว demo ให้เราได้เล่นอยู่ มีความ Jurassic Park มากๆนะฮะ ถึงภาพถึงอะไรต่างๆนานามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรือว่าดูแล้วอาจจะ สู้หลายๆเกมไม่ได้มีบั๊กเยอะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับผู้พัฒนา หวังว่าคงจะได้เล่นเกมนี้นะครับ ถามว่าประสบการณ์การเล่นนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเค สนุกมีภาพตื่นตาตื่นใจเจอไดโนเสาร์วิ่งหนีไดโนเสาร์แต่มีหลายๆมุมที่ค่อนข้างมืด ภาพมันมืดเกินไปนะครับ ภาพมืดเกินไป ก็ถือว่าจะต้องไปปรับปรุงนะ แล้วก็มีบั๊กในเรื่องของการ save เกมหรือว่าเวลาที่เราตุยแล้วไปเกิดตรงไหน save ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สุดนะครับอ่า ยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะฮะ แต่เนื้อเรื่องนี้เฮ้ยมีลงน้ำอย่างนี้ด้วย Oh my god พยายามที่จะคือผมว่าเขาคงรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่สุดน่ะเขาเลยใส่อะไรที่แบบหลากหลายพยายามให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เราเนี่ยได้ประจนภัยแล้วก็เอาตัวรอดไม่รู้ว่าตัวเอกเราเนี่ยจะผมมีจระเข้ผมโคตรไม่ชอบเลยตัวจระเข้แบบเนี้ยนะครับ เพื่อให้เราได้ตื่นตาตื่นใจให้สนุกให้แบบลุ้นระทึกนั่นแหละนะครับ ตามกันไปดูครับว่าตัวเอกเราเนี่ยจะไปเอาชิป ที่โดนว่าจ้างมาให้ไปเอาได้ไหมไปเอาล้วงข้อมูลมาได้หรือเปล่าหรือจะไปเจอทีมเขาบอกว่ามันจะมีทีมเก็บกวาดมาที่นี่ด้วยเราจะต้องรีบไปก่อนที่ทีมเก็บกวาดจะมา ประมาณนั้น โอเคก็ประมาณนี้ครับจบแล้วครับสำหรับเกม Clawed Demo นะครับไม่รู้ว่าตัวเกมเต็มจะมาเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าผมจะได้เล่นไหมนะแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะขออภัยด้วยที่ทิ้ง อี พี สาม ทิ้งตัว อี พี จบไว้นานมากๆขออภัยด้วยจริงๆนะครับติดหลายๆงานติดธุระติดหลายอย่างเลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ได้นะครับผม